สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาแนะนำคุณธรรมทั้ง ห้า ประการว่ามีอะไรบ้าง ก่อนที่เราจะไปทุกคนรู้ไหมคะว่าคุณธรรมทั้ง ห้า ประการนั้นมีอะไรบ้างเอ่ย ถ้าทุกคนยังไม่รู้ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
วินัย คือข้อปฏิบัติระเบียบแบบแผน ข้อบังคับ เช่น การที่เรามีวินัยเข้าแถวเคารพธงชาติทุกๆวัน และส่งงานให้ตรงเวลาตามที่คุณครูกำหนด กตัญญู คือ การรู้คุณระลึกคุณของผู้มีพระคุณ เช่น คุณครูที่ได้ถ่ายทอดความรู้แก่เรา เราควรเคารพนอบน้อมต่อท่าน จิตอาสา คือ มีจิตอาสาช่วยเหลือด้วยความเต็มใจโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนต่างๆ เช่น ช่วยเอาขยะไปทิ้งให้คุณครู พอเพียง คือ การพอประมาณไม่ฟุ่มเฟือยตนเอง เช่น การห่ออาหารมาทานที่โรงเรียนและกรอกน้ำที่โรงอาหารดื่ม เพื่อลดค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน สุจริต คือ ความประพฤติชอบ ความประพฤติถูกต้องตามทำนองคลองธรรม เช่น มีคนทำเงินหล่นหายแล้วเราเก็บคืนเจ้าของ โดยที่ไม่เอาเงินนั้นมาครอบครองเป็นของตัวเอง
ค่ะ หลังจากทุกคนที่ได้รับชมคลิปวิดีโอจบลงแล้ว ทุกคนรู้หรือยังคะว่าคุณธรรมทั้ง ห้า ประการมีอะไรบ้างเอ่ย และทุกคนสามารถทำข้อไหนได้บ้างคะ ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันโอกาสหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ